Promlao
Jeffrey Dahmer จัดว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในยุค เก้าสิบ จากคดีฆาตกรรมเพื่อนำศพมากิน โดยเหยื่อของเขาจะเป็นคนผิวสีและเกย์เขามักจะมีรสนิยมที่แปลกประหลาดจากคนทั่วๆไป คือเขามักจะมีเพศสัมพันธ์กับศพ ข่มขืน และกระทำชำเรากับศพเท่านั้น ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ผิดมนุษย์มาก และในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด Dahmer ได้ฆาตกรรมศพไปแล้วถึง สิบเจ็ด ศพ ในช่วงวัยเด็กของ Dahmer เขาเติบโตมาพร้อมกับมารดาที่มีอาการฮิสทีเรียกับบิดาที่ยุ่งอยู่กับงานวิจัยจนไม่ได้สนใจครอบครัว และเขายังมีน้องชายอีกหนึ่งคนชื่อเดวิด Dahmer เขาเป็นคนที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวและชอบอยู่คนเดียวในป่าใกล้บ้านมากกว่าออกไปเล่นกับเด็กคนอื่นๆ แต่เมื่อเริ่มโตขึ้น เขาก็เริ่มมีพฤติกรรมที่แปลกไป เมื่ออายุได้สี่ปี Dahmer สนใจงานวิจัยของพ่อเป็นพิเศษ คือการสะสมกระดูกและชิ้นส่วนของสัตว์สตาฟ พ่อของเขาได้สอนให้เขารู้จักการชำแหละซากสัตว์ที่ตายแล้ว และยังสอนวิธีการฟอกขาวกระดูกสัตว์อีกด้วย และพ่อของเขานั้นได้เก็บกระดูกสัตว์ที่ถูกฟอกขาวไว้เป็นคอลเลกชันให้เขาอีกด้วย พอเขาอายุได้สิบห้าปี พฤติกรรมแปลกๆของ Dahmer ที่ชอบทำอยู่บ่อยครั้งคือ เขามักจะสะสมอวัยวะของสัตว์ที่ตายแล้ว โดยดองเอาไว้ในถังพลาสติก บางครั้งเขาก็เดินเก็บซากสัตว์ที่ตายแล้วมาฝังไว้ที่สุสานส่วนตัวของเขา ในตอนที่เขามีอายุได้สิบเจ็ดปี Dahmer ก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองนั้นชอบผู้ชายอย่างแน่นอน เพราะเขาจะชอบมองหน้าอกและกล้ามหน้าท้องของผู้ชายด้วยกันเอง เมื่อ Dahmer มีอายุได้สิบแปดปี เขารู้สึกอ้างว้างยิ่งขึ้น เขาเริ่มเที่ยว ติดเหล้าติดยาเสพติด และถูกพักการเรียน สร้างความทุกข์ใจให้คนเป็นพ่อเป็นอย่างมาก เขาเริ่มก่อเหตุฆาตกรรมครั้งแรก ซึ่งเป็นช่วงที่พ่อกับแม่ของเขากำลังจะหย่าร้างกันพอดี ทำให้ Dahmer ต้องอาศัยอยู่ที่บ้านคนเดียว พ่อของเขาได้ย้ายออกจากบ้าน และได้มีภรรยาคนใหม่ ส่วนแม่ของเขาได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านญาติ พร้อมกับพาน้องชายของเขาไปด้วย และในตอนนั้น ความคิดด้านมืดก็เริ่มกัดกินตัวเขา Dahmer เริ่มมีความคิดที่วิปริต เขามักจะคิดว่าเขาเองจะเป็นผู้กระทำและควบคุมตอนที่คู่นอนของเขาหมดสติและสลบไป โดยมีเหตุการณ์หนึ่งที่ Dahmer เคยวางแผนจะข่มขืนผู้ชายที่กำลังวิ่งออกกำลังกายผ่านเขาไปในทุกๆเช้า เขาได้ไปแอบรอในพุ่มไม้พร้อมกับไม้เบสบอล เพื่อหวังจะทุบเหยื่อให้สลบตามที่เขาต้องการ เหยื่อรายแรกของเขาที่มีชื่อว่า สตีเวนฮิก โดยดาเมอร์ได้ชักชวนสตีเวนมาดื่มสังสรรค์กันที่บ้านของเขา สตีเวนก็ไป แต่ในตอนที่สตีเวนนั้นบอกกับดาเมอร์ว่าขอตัวกลับบ้านก่อน เมื่อดาเมอร์ได้ยินแบบนั้นก็คงรู้สึกไม่พอใจ ที่สตีเวนนั้นจะขอกลับบ้านก่อน เขาเขวี้ยงดัมเบลหนัก สี่จุดห้า กิโลกรัม ใส่หัวของสตีเวน และเมื่อสตีเวนล้มลง ดาเมอร์ก็เริ่มหั่นศพของสตีเวนเป็นส่วนๆ วางกระจัดกระจายกันที่หลังบ้านของเขาเอง ภายหลังเขาสารภาพว่าที่ลงมือทำแบบนั้นไป เพราะเขาอยากให้สตีเวนอยู่กับเขาต่อนั่นเอง ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ดาเมอร์ได้เข้ารับการศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย และได้ drop ไปกลางคัน เนื่องจากเขาค่อนข้างที่จะติดเหล้ามาก จนเป็นโรคสุราเรื้อรัง แต่หลังจากนั้น พ่อของเขาก็ได้บังคับให้เขาเข้ารับใช้ราชการในกองทัพเยอรมันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ในฐานะทหารพยาบาลของกองทัพ แต่ถึงกระนั้น เขาก็ไม่ได้มีพฤติกรรมการดื่มสุราลดลงเลย จนกระทั่งเขาย้ายกลับมาอยู่ที่รัฐโอไฮโอ สหรัฐอเมริกา เขาก็ยังกินเหล้าเหมือนเดิม พ่อของเขาเลยส่งให้ไปอยู่กับย่าที่วิสคอนซินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ในปีนั้นเอง เขาเริ่มเข้าห้องอาบน้ำสำหรับเกย์และได้วางยาสลบเหยื่อและข่มขืนตอนเหยื่อไม่มีสติ แต่เขาก็ไม่รอดโดนจับได้สองครั้ง แต่ก็ได้รับโทษแค่คุมประพฤติเท่านั้น สตีเวนทูโอมิ เป็นเหยื่อรายที่สองของดาเมอร์ ในกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เขาได้เจอกันที่บาร์แห่งหนึ่งกับทูโอมิ และหลังจากนั้น ดาเมอร์ได้ชวนทูโอมิกลับมาที่โรงแรมของเขา และดาเมอร์ได้ลงมือฆาตกรรมโดยการทุบตีทูโอมิจนเสียชีวิต หลังจากเหยื่อคนที่สอง เขาได้ฆาตกรรมต่ออีกสองศพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คือเจมส์ด็อกสเตเตอร์ โดยดาเมอร์ได้พบกับเจมส์และได้หลอกล่อให้เจมส์ไปที่ห้องใต้ดินที่บ้านของย่าเขา และดาเมอร์ก็ได้บอกกับเจมส์ว่าจะให้เงินเขาแลกกับการถ่ายนูด และหลังจากนั้นดาเมอร์ได้วางยาสลบเจมส์ข่มขืน บีบคอ และเขาก็ได้แยกชิ้นส่วนร่างของเจมส์ออก โดยเจมส์นั้นมีอายุเพียง สิบสี่ ปีแค่นั้นเอง คนต่อมาคือริชาร์ดเกเรโร ดาเมอร์ได้เสนอเงินให้เกเรโร ถ้าเขายอมไปที่บ้านของดาเมอร์ ซึ่งบ้านหลังนั้นก็เป็นบ้านของย่าเขาอีกเช่นเคย เกเรโรโดนวางยาสลบ บีบคอ และก็ทำชำเรา จากนั้นดาเมอร์ก็ได้ชำแหละและแยกชิ้นส่วนร่างของเกเรโรออกเป็นส่วนๆ และทำลายซากศพของเกเรโรทิ้ง และดาเมอร์ได้ฆาตกรรมอีกหนึ่งศพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คือแอนโทนีเซีย แอนโทนีเป็นนายแบบชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกา อายุ ยี่สิบหก ปี เขาได้พบกับดาเมอร์ที่บาร์แห่งหนึ่ง หลังจากที่บาร์ปิด เขาได้ชวนแอนโทนีไปที่บ้านของย่าเขา และดาเมอร์ก็วางยานอนหลับให้แอนโทนี และหลังจากนั้นดาเมอร์ก็ลงมือสังหารด้วยการบีบคอ และแยกชิ้นส่วนร่างของแอนโทนีออกเป็นส่วนๆ เขาได้กำจัดส่วนที่เหลือทิ้ง และได้นำใบหน้ามาต้มเอาหนังออก และเก็บกะโหลกไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วย การกระทำของเขามีตั้งแต่วางยา ข่มขืน บีบคอจนเสียชีวิต ร่วมเพศกับศพ ถ่ายรูปชิ้นส่วนที่ตัวเองชำแหละ เก็บชิ้นส่วนกะโหลกของเหยื่อเพื่อดูเล่น และส่วนของร่างกายบางส่วนเขาได้เก็บเอาไว้กิน ในช่วงที่ดาเมอร์ได้ทำงานที่โรงงานช็อกโกแลตแอมโบรเซีย เขาวางยาและได้ล่วงละเมิดทางเพศเด็กชายอายุ สิบสาม ปี เขาถูกจับกุมและโดนคุมประพฤติเป็นเวลา ห้า ปี และถูกส่งไปทำงานที่ค่ายเป็นเวลา หนึ่ง ปี หลังจากนั้นดาเมอร์ได้ย้ายไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์มิลวอกกี้ในเดือนพฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในช่วงเวลานั้น เขายังต้องนัดพบกับจิตแพทย์อยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ไม่ได้ทำให้พฤติกรรมของเขาเปลี่ยนไปเลย ดาเมอร์ได้ก่อเหตุฆาตกรรมอีกสี่ครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คนแรกคือเรมอนด์ สมิธ หลังจากที่ดาเมอร์ได้ออกจากคุก ในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ เขาได้พบกับชายขายบริการ ก็คือเรมอนด์ในวัย สามสิบสอง ปี ดาเมอร์ได้ซื้อบริการและได้ชวนเรมอนด์กลับมาที่อพาร์ตเมนต์ของเขา ดาเมอร์ได้วางยาเรมอนด์และเขาได้ลงมือสังหารด้วยวิธีการเดิมของเขา คือการบีบคอเหยื่อ แล้วจากนั้นเขาก็ชำแหละชิ้นส่วนร่างกายของเรมอนด์และเก็บกะโหลกของเรมอนด์ไว้ใกล้กับซากศพของแอนโทนีเซีย ภาพถ่ายและซากศพถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คนที่สองคือเอ็ดวาร์ด สมิธ ในเย็นของวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีคนพบเห็นสมิธเป็นครั้งสุดท้าย คือตอนที่เขาออกจากผับ The Phoenix Bar ในมิลวอกกี้ เชื่อกันว่าสมิธได้พบกับดาเมอร์ และทั้งคู่ก็กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของดาเมอร์ด้วยกัน และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้พบสมิธอีกเลย คนที่สาม เออร์เนสต์ มิลเลอร์ เขาเคยเป็นชายขายบริการ ในปีนั้นเขาได้กลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัวของเขาในวันหยุดสุดสัปดาห์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในเมืองมิลวอกกี้ และได้พบกับดาเมอร์ ดาเมอร์ได้เสนอเงินให้มิลเลอร์ เพื่อให้มิลเลอร์นั้นกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขา และหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงมือสังหารด้วยการวางยานอนหลับ เชือดคอ แล้วก็ฆ่ามิลเลอร์ เดวิด โทมัส เขาได้หายตัวไปในเมืองมิลวอกกี้ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และเชื่อกันว่าเขาคือเหยื่อของดาเมอร์อย่างแน่นอน ในช่วงที่โทมัสหายไปนั้น ทางครอบครัวของเขาไม่ได้รับการติดต่อจากโทมัสเป็นเวลามากกว่าหนึ่งเดือน โดยปกติแล้วโทมัสจะอาศัยอยู่กับแฟน และทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน มีการค้นพบภาพถ่ายของศพที่แยกชิ้นส่วน แต่ไม่พบซากศพที่แท้จริงของโทมัส และดาเมอร์อ้างว่าเขาฆ่าโทมัส เพราะโทมัสไม่ได้เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส เหมือนเขา Jeffrey Dahmer เขาเป็นฆาตกรที่โหดอยู่แล้ว หลังจากที่เขาลงมือก่อเหตุเรื่อยๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งปีนั้นเป็นปีที่เขากระหน่ำสังหารเหยื่อมากที่สุด มากกว่าครั้งไหนๆ เขาสามารถทำลายสถิติฆาตกรคนอื่นๆ ได้โดยการฆ่าหนึ่งศพต่อหนึ่งสัปดาห์ และเหยื่อรายแรกของเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คือ เคอร์ติส สตราเจอร์ ดาเมอร์ได้เจอกับเคอร์ติส ในขณะที่เขายืนรอรถที่ป้ายรถเมล์ใกล้กับมหาวิทยาลัยมาเกต Dahmer ได้ล่อลวงเคอร์ติสกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขาด้วยการเสนอเงินเพื่อแลกกับการถ่ายรูปเมื่อเคอร์ติสตกลงและได้ไปที่อพาร์ตเมนต์ของ Dahmer จากนั้นเคอร์ติสก็โดนมอมยาและถูก Dahmer รัดคอจนเสียชีวิต Dahmer ก็ได้ลงมือชำแหละและแยกชิ้นส่วนร่างของเคอร์ติสออกเป็นส่วนๆเหยื่อรายที่สองเอรอลลินเซ่วัยสิบเก้าปี เขาได้เจอกับ Dahmer Dahmer ได้ชักชวนลินเซ่กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขาเมื่อเขาตกลงที่จะไปกับ Dahmer เขาก็โดนวางยาเหมือนกับเหยื่อรายอื่นๆแต่ที่แปลกไปก็คือเขาเป็นคนแรกที่ Dahmer พยายามทำการทดลอง Dahmer ได้เจาะรูในกะโหลกศีรษะและได้เทกรดลงไปเพื่อพยายามทำให้เกิดสภาพเหมือนซอมบี้ลินเซ่ตื่นขึ้นมา Dahmer ได้วางยาเขาอีกครั้งและบีบคอจนเสียชีวิตหลังจากนั้นก็ชำแหละแยกชิ้นส่วนและกำจัดร่างของลินเซ่ทิ้ง เหยื่อรายที่สาม โทนี่ฮิลส์เขาได้พบกับ Dahmer ที่บาร์เกย์โทนี่เป็นคนหูหนวกทั้งคู่สื่อสารกันผ่านกระดาษแผ่นเล็กๆ Dahmer ก็ได้ชักชวนโทนี่มาที่อพาร์ตเมนต์ของเขาเหมือนกับเหยื่อรายอื่นๆ Dahmer ได้สังหารโทนี่ด้วยการบีบคอและได้ทิ้งร่างของโทนี่ไว้เป็นเวลาสามวันก่อนที่เขาจะแยกชิ้นส่วนร่างของโทนี่ออกเป็นส่วนๆและ Dahmer ยังได้ถ่ายภาพเก็บไว้อีกด้วย เหยื่อคนที่สี่โคเนรักสินทะสมพร Dahmer ได้หลอกให้โคเนรักกลับไปกับเขาที่อพาร์ตเมนต์ในขณะที่ศพของโทนี่ยังกองอยู่ในห้อง Dahmer ได้วางยาสลบและได้เจาะรูเข้าไปที่ศีรษะของโคเนรักแต่แล้วเขาได้ตื่นมาด้วยความตกใจ และได้วิ่งหนีออกมาจากห้องตอนที่ Dahmer ไม่อยู่และร้องขอความช่วยเหลือและมีพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์เขาได้โทรหาตำรวจทันทีและเมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ตำรวจก็ได้สอบถามข้อมูลจากโคเนรักหลังจากนั้นไม่นาน Dahmer ได้กลับมาถึงพอดีและอ้างกับตำรวจว่า โคเนรักเป็นแฟนของเขาที่สติไม่ค่อยดีจากนั้นตำรวจก็ได้ปล่อยให้ Dahmer พาโคเนรักกลับเข้าห้อง และ Dahmer ได้ลงมือสังหารโคเนรักทันที Dahmer ได้แยกชิ้นส่วนร่างของโคเนรักและเก็บศีรษะไว้ในช่องแช่แข็ง เหยื่อรายที่ห้าแมตต์เทอร์เนอร์ Dahmer ได้เดินทางไปร่วมงาน Pride Parade ในฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งเขาได้พบกับแมตต์ในตอนที่พวกเขาอยู่ที่สถานีขนส่ง Dahmer ได้ชักชวนให้แมตต์กลับมาที่เมืองมิลวอกกี้โดยเขาเสนอเงินให้แมตต์แลกกับการถ่ายแบบนูดหลังจากทั้งคู่กลับมาที่อพาร์ตเมนต์ของ Dahmer จากนั้น แมตต์โดน Dahmer วางยาและบีบคอจนแมตต์เสียชีวิตและ Dahmer ก็ได้ลงมือชำแหละร่างของแมตต์ออกเป็นส่วนๆเหยื่อรายที่หกเจเรไมอาร์ ไวเบอร์เกอร์ เพียงไม่กี่วันหลังจากที่เขาได้สังหารแมตต์และ Dahmer ได้เดินทางไปที่ชิคาโกอีกครั้งและได้พบกับเจเรไมอาร์ที่บาร์เกย์ Dahmer ก็ได้เสนอเงินให้เจเรไมอาร์เพื่อกลับมาที่บ้านของเขาในมิลวอกกี้และแลกกับการถ่ายนูดเช่นเดียวกับแมตต์ เจเรไมอาร์ตกลงและได้กลับมาที่มิลวอกกี้กับ Dahmer เขาได้อยู่กับ Dahmer สองวันเต็ม และเมื่อเจเรไมอาร์ต้องการที่จะกลับบ้านเมื่อ Dahmer ได้ยินแบบนั้นเขารู้สึกไม่พอใจเขาได้ลงมือบีบคอจนเจเรไมอาร์เสียชีวิตและได้ชำแหละแยกร่างของเจเรไมอาร์ออกเป็นส่วนๆเหยื่อรายที่เจ็ดโอลิเวอร์เลซี่ เลซี่เป็นชายวัย ยี่สิบสี่ ปีจากชิคาโก ดาเมอร์ได้พบกันกับเขาที่หัวมุมถนนในเมืองมิลวอกกี้และดาเมอร์ก็ได้ชักชวนให้เลซี่กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขาเมื่อเลซี่หลงกล ดาเมอร์ได้วางยาและชวนเลซี่ดื่มจนเลซี่สลบและหมดสติลงไปจากนั้นดาเมอร์ได้ลงมือสังหารเลซี่เหมือนกับเหยื่อรายอื่นๆของเขาเหยื่อรายที่แปดโจเซฟ บราเดฮอฟเขาย้ายมาจากมินนิโซตาในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เพื่อหางานทำในมิลวอกกี้เขาได้พบกับดาเมอร์โดยดาเมอร์ได้เสนอเงินให้เขาเพื่อถ่ายแบบเปลือยเมื่อโจเซฟหลงกลและได้ไปกับดาเมอร์และโดนดาเมอร์รัดคอจนตายดาเมอร์ได้แยกชิ้นส่วนของโจเซฟและเก็บกะโหลกกับลำตัวของโจเซฟเอาไว้ที่อพาร์ตเมนต์เพื่อเป็นของที่ระลึกบางครั้งที่ดาเมอร์รู้สึกเปลี่ยวใจเขาก็สำเร็จความใคร่กับหัวกะโหลกนั้นอีกด้วยดาเมอร์มักจะชอบล่อลวงเหยื่อให้กลับมากับเขาที่อพาร์ตเมนต์โดยเป็นการเสนอเงินแลกกับการถ่ายนูดซะส่วนใหญ่เมื่อเหยื่อหลงกลอย่างแรกที่เขาจะทำคือการวางยาให้เหยื่อสลบกระทำชำเราและชำแหละชิ้นส่วนร่างกายของเหยื่อ บางทีก็เก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกบางส่วนของร่างกายที่ถูกชำแหละจะถูกเก็บเอาไว้ทำอาหารอีกด้วย ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ดาเมอร์ได้ชักชวนให้เทรซี่ เอ็ดวาร์ดไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขาโดยหลอกล่อว่าจะให้เงินเป็นการตอบแทนเทรซี่ถูกดาเมอร์บังคับไปที่ห้องนอน โดยตอนนั้นดาเมอร์กำลังถือมีดหั่นเนื้ออยู่แต่ในวันนั้นเทรซี่สามารถหลบหนีออกมาได้และได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือให้กับตำรวจเมื่อตำรวจรับทราบและได้บุกขึ้นมาที่อพาร์ตเมนต์ของดาเมอร์ตำรวจได้พบกับศพที่ถูกแยกชิ้นส่วน หลักฐานต่างๆที่ค้นเจอคือเหยื่อแต่ละคนของดาเมอร์ที่ถูกเขาฆ่านั้นเขาไม่ได้มีไว้แค่ชิม แต่เป็นการกินซะส่วนใหญ่เพราะจำนวนชิ้นเนื้อมนุษย์มากมายที่ถูกหั่นและแบ่งเก็บไว้ในตู้เย็นก็แสดงว่าดาเมอร์มีอาหารหลักที่กินประจำก็คือเนื้อมนุษย์และคาดว่าทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง ทำให้ดาเมอร์ถูกจับกุมในที่สุดการจับกุมทำให้มีการตรวจสอบเพิ่มเติม จนพบกับภาพถ่ายของเหยื่อหลายรายชิ้นส่วนมนุษย์ในตู้เย็นหัวกะโหลกเจ็ดหัวและหัวใจมนุษย์ในช่องแช่แข็งผู้พิพากษาตัดสินว่าดาเมอร์ผิดจริงจากจำนวนเหยื่อที่เขาได้ลงมือสังหาร ญาติของเหยื่อที่เสียชีวิตต่างก็มารอดูการประหารชีวิตดาเมอร์ ญาติญาติต่างก็อยากให้ดาเมอร์ถูกประหารเพราะการกระทำของเขามันเกินกว่ามนุษย์แต่เพราะกฎหมายในช่วงสมัยนั้นยังไม่มีการให้ประหารนักโทษดาเมอร์ก็เลยถูกจำคุกตลอดชีวิตแทนซึ่งเป็นโทษสูงสุดในตอนนั้น สร้างความไม่พอใจให้ญาติของเหยื่อเท่าไหร่นัก ดาเมอร์เลยถูกจำคุกไปทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปี และหลังจากที่มีการเสนอข่าวออกไปผู้คนต่างก็ตั้งคำถามการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจจากการหายตัวไปของเหยื่อแต่ละคนซึ่งเหยื่อแทบทุกรายเป็นเกย์ผิวสีเจ้าหน้าที่เลยละเลยที่จะไม่ตามหาใช่หรือไม่และยังเคยมีพลเมืองดี ที่เคยเข้าไปช่วยเหยื่อที่เป็นเด็กอายุ สิบสี่ ปีได้ให้สัมภาษณ์ว่า พวกเขาไม่พอใจเจ้าหน้าที่ที่ได้ไล่พวกเขา ทั้งๆที่พวกเขาเป็นพลเมืองดี ผู้คนเลยตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นเพราะเขาเป็นคนผิวสีเลยถูกปฏิบัติแบบนั้นใส่ มีการหาสาเหตุกันว่าอะไรดลใจให้เขาทำแบบนั้น ดาเมอร์ได้กล่าวว่าเขากำลังสร้างทาสทางเพศผู้ซื่อสัตย์ เขาฆ่าเหยื่อเพราะไม่อยากให้เหยื่อนั้นไปจากเขา จิตแพทย์กล่าวว่าเขาอาจจะเป็นคนสามบุคลิกที่เกิดมาจากความรู้สึกโดดเดี่ยวในวัยเด็ก ในขณะที่ดาเมอร์อยู่ในเรือนจำ เขาถูกเพื่อนร่วมห้องพยายามฆ่าอยู่สองครั้ง ครั้งแรกคือ ถูกปาดคอทำให้มีแผลที่ใหญ่ แต่เขาก็ยังไม่ได้เสียชีวิตในตอนนั้น ครั้งที่สอง ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ดาเมอร์เขาถูกโจมตีระหว่างที่ทำความสะอาด เขาถูกทุ่มด้วยดัมเบลใส่ที่ศีรษะ ด้วยน้ำมือของนักโทษด้วยกันเอง และดาเมอร์ก็ได้เสียชีวิตคาที่ที่ตรงนั้น วัยเด็กของดาเมอร์ เขาเป็นเด็กที่ชอบเก็บตัว และอาจจะไม่ค่อยได้รับความอบอุ่นจากพ่อกับแม่เท่าไหร่ มิหนำซ้ำ พ่อแม่ยังแยกทางกันอีก เขาต้องอยู่ตัวคนเดียวซะส่วนใหญ่ ทำให้เขากลายเป็นเด็กมีปัญหา และเริ่มมีความคิดที่ไม่เหมือนคนทั่วไป อีกทั้งเขายังนำเรื่องที่พ่อเขาเคยสอนให้รู้จักการชำแหละพวกซากสัตว์และการฟอกขาวกระดูกไปใช้ในทางที่ผิด โดยแทนที่เขาจะเอาไปต่อยอดในการเรียนการศึกษา แต่เขากลับนำวิธีนี้มาใช้ในการฆาตกรรมแทน ซึ่งสิ่งที่เขาทำแต่ละอย่างนั้นโหดร้ายเกินมนุษย์ ทั้งการชำแหละร่างของเหยื่อ เก็บชิ้นส่วนร่างกายของเหยื่อเพื่อเอาไว้เป็นที่ระลึก บางทีก็เก็บเอาไว้กิน นอกจากนั้นด้วยความผิดปกติทางจิตใจ ที่เกิดมาจากความรู้สึกในวัยเด็กอันโดดเดี่ยว เขาไม่ค่อยได้รับความอบอุ่นจากครอบครัว ทำให้เขาอยากจะสร้างท่าทางเพศผู้ซื่อสัตย์ และหาข้ออ้างให้กับการกระทำของตัวเองว่าทำแบบนั้นลงไป เพราะไม่อยากให้เหยื่อนั้นจากเขาไป Jeffrey Dahmer ถือเป็นฆาตกรที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกา คดีของเขายังคงถูกนำเสนอผ่านสื่อปัจจุบัน อย่างชื่อของเขาก็ถูกพูดถึงในเพลง Dark Horse ปี สองพันสิบสาม ของ Katy Perry
She eats your heart out like Jeffrey Dahmer.
และล่าสุดในปีนี้ก็ถูกนำไปทำเป็นซีรีส์เรื่อง Dahmer Monster The Jeffrey Dahmer Story อีกเช่นกัน แต่ไม่ว่าเขาจะกระทำสิ่งต่างๆนี้ลงไปด้วยเหตุผลใดก็ตาม ทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับการลงมือกระทำสิ่งโหดร้ายผิดมนุษย์ที่เกิดขึ้นกับเหยื่อและญาติของเหยื่อ และแม้ดาเมอร์จะได้รับโทษสูงสุดณตอนนั้น อย่างโทษจำคุกตลอดชีวิต แต่ก็ไม่อาจเทียบได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับผู้บริสุทธิ์หลายสิบคนได้เลย